คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ การงานเด่นโชคลาภเด่น การเงินเปิดแล้วทำอะไรก็เป็นเงินไปหมดนะครับ วันจันทร์ วันอังคารให้ทำบุญนิดนึงนะครับหมาแมวจรจัดให้ท่านให้อาหารหมาแมวจรจัด แค่นี้ดวงการงานของท่านเปิดโชคลาภเปิดมีโชคแน่นอนครับ คนที่เกิดวันพุธให้ทำบุญใส่บาตรนิดหน่อย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรแค่นี้ฟ้าเปิดประทานโชคลาภให้ท่านแน่นอนครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสให้ท่านทำบุญกับหมาหรือแมวจรจัดให้อาหาร หมาแมวจรจัดที่อดอยากจริงๆแค่นี้การงานของท่านก็เปิดโชคลาภเปิดนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์ให้ท่านพาคนในบ้านไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือแบบปาร์ตี้นอกบ้านเล็กๆน้อยๆแค่นี้ดวงการงานของท่านเปิดโชคลาภเปิดแน่นอนครับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับให้ท่าน ทำบุญกับคนไร้ญาตินะครับคนที่ท่านไม่รู้จักเลยครับหยิบยื่นให้เขาเล็กน้อยแค่นี้การงานของท่านเปิดโชคลาภเปิดครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ดวงดีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรครับน้อมรับคำทำนาย สาธุ